กูยัง
แต่ว่าแบบสูงมากเลย
ไม่จบ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มาทำอะไรวะ วันนี้เรามาทำอะไรนะ
อ๋อเรามาดู location สถานที่
โล location ใช่ไหม location เลย
ใช้ต่อยังไง
กูมา โลมากูมาโลมา location ใช่ไหม location เลย
อ๋อโลมา
เออ ถ้ามึงคิดไม่ออกก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะเออ
เรารอใครอยู่ฮะ
อ๋อเรารอสมาชิกทรงคุณค่าคนหนึ่งครับผมเป็นสมาชิกที่แบบ มีความสำคัญต่อแบบ สตูดิโอของเราแบบ <laughs> มากๆอันนี้ก็ใกล้เกิน
เรากำลังรอแมวแมว
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
ลงมาแล้วรถมาแล้วได้ยินเสียงไหม
รถไหน
รถไฟฟ้าเลยเหรอไอ้เหี้ย
อ๋อรถไฟฟ้ามีเสียงเลยเหรอ
เอียด เอียดเอียดเอียด
เหยียบตัวอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อ ผมไม่อยากจะบอกชื่อ ชื่อผมมัน
มึงจะบอกหรือไม่บอกไอ้เหี้ย
ไม่
มึงจะบอกหรือไม่บอก อ๋อคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อทัวร์ครับชื่อทัวร์
ชื่อทัวร์ชื่อทัวร์ อะไรนะชื่ออะไร
ตัวลงชื่อเต็มทัวร์
ผมชื่อมอสครับ
ได้
ส่วนทางนู้นคือ
ไอ้ เอาไว้เอาใหม่เอาใหม่ มึงเตรียมเล่นคืนนะมึงเตรียมเล่นคืนนะ เอาไปฮะชื่ออะไรครับ
เซนเซอร์ไหมเนี่ย
ชื่อมอส
ชื่อกูชื่อบวยหัวคูมบวยหัวคูม
โวยหอบคุม
บวยหัวคูม
คือผัว
คูมหัว ต้องการอะไรแบบนี้มึงจะนั่งมึงอย่างเงียบเดี๋ยวไม่มีใครเห็นไม่มีใครจับตามองเราต้องเล่นแบบนี้แหละไอ้เหี้ย เออนั่นแหละเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ เล่นให้สุดอย่าหยุด
ไอ้เป็นทุกคนอะไรก็ได้
เออ
มาแล้วมาแล้วไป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 
สายไหมไม่สาย
ไม่สายไม่สายไม่มีใครสายหรอกไอ้เหี้ย คนที่มาเร็วที่สุดก็คือไอ้ภูแล้วมันก็กลับมาแล้ว
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
หาคนซ้อนนะครับ
กดดัน
เพราะว่าเลือกไม่ถูกเดี๋ยวหาว่า เลือกปฏิบัติ
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งนะ หนึ่งสองสาม
เสมอ
เฮ้ยเสมอว่ะ
เสมอ
อีกตาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม โอเคมีสิทธิ์ได้เลือก ก็เดี๋ยวผมขอนั่งกับไอซ์แล้วกันครับ
ผมบอกอยู่ว่า
นั่งกับไอซ์
มึงตาย